สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอยู่ที่ชายหาดดงตาลนะครับอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม ไปรับชมประวัติของจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งผมจะได้ มานำเสนอในคลิปนี้นะครับ ประวัติความเป็นมาของจังหวัดชลบุรีจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ติดตามรับชมและรับฟังได้เลยครับ ชลบุรีนะครับเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกของประเทศไทย ชุมชนเมืองศูนย์กลางของจังหวัดคือเทศบาลเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรีมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงหลายแห่งนะครับ โดยมีเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศก็คือเมืองพัทยา
Wow!
นอกจากด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วยังเป็น จังหวัดที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจสำคัญของทางภาคตะวันออกเป็นอย่างมาก ทั้งในด้านพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรมต่างๆ ในอดีตจังหวัดชลบุรีนั้นเคยเป็นแหล่งที่ตั้งของเมืองท่าที่มีความสำคัญมาก แม้แต่ในปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นที่ตั้งของท่าเรือที่มีความสำคัญของประเทศรองจากท่าเรือกรุงเทพ นั่นก็คือท่าเรือแหลมฉบัง
Wow!
เนื่องจากมีทำเลที่ตั้งเหมาะสม จังหวัดชลบุรีนั้นมีอาณาเขตติดต่อตามเข็มนาฬิกาเริ่มจากทิศเหนือได้แก่จังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดจันทบุรี จังหวัดระยอง และติดต่อกับอ่าวไทยทางด้านทิศตะวันตก ประชากรของจังหวัด มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยมีประชากรในปีพุทธศักราช 2566 มีจำนวนประมาณ 1.6 ล้านคน จังหวัดชลบุรีเคยเป็นชุมชนโบราณที่เคยมีมนุษย์ยุคหินใหม่อาศัยอยู่มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เพราะว่าเคยมีการขุดค้นด้านโบราณคดี แล้วพบร่องรอยของชุมชนโบราณก่อนประวัติศาสตร์ บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำพานทอง ซึ่งอยู่ในบริเวณวัดโคกพนมดี ตำบลท่าข้าม อำเภอพนัสนิคม พบร่องรอยของชุมชนโบราณ ก่อนประวัติศาสตร์ โคกพนมดี ทำให้สันนิษฐานได้ว่าในอดีตพื้นที่จังหวัดชลบุรีเคยเป็นที่ตั้งเมืองโบราณที่มีความรุ่งเรืองถึง 3 เมือง ได้แก่ เมืองพระรถ เมืองศรีพะโล และเมืองพญาแร่ โดยอาณาเขตของ 3 เมืองนี้รวมกันเป็นจังหวัดชลบุรีในปัจจุบัน ซึ่งแหล่งโบราณคดีที่ค้นพบในครั้งนั้นได้พบสิ่งที่มีคุณค่าทางโบราณคดีหลายอย่าง เช่นขวานหิน เครื่องประดับจำพวกกำไล ลูกปัด เครื่องปั้นดินเผาแบบใช้เชือกทาบ และได้พบซากของอาหารทะเลอีกด้วย จึงทำให้ทราบว่าบริเวณนี้อยู่ใกล้ชายฝั่งทะเลมากกว่าปัจจุบันนี้มาก แหล่งโบราณคดีที่กล่าวอ้างทั้งหมดข้างต้น เป็นหลักฐานยืนยันส่วนหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นมาอันยาวนานของจังหวัดชลบุรี ในสมัยกรุงศรีอยุธยา เมืองชลบุรีปรากฏเป็นหลักฐานในทำเนียบศักดินาหัวเมืองตราเมื่อพุทธศักราช 1919 มีฐานะเป็นเมืองจัตวา ผู้รักษาเมืองคือออกเมืองชลบุรีศรีมหาสมุทร ศักดินา 2,400 ไร่ ส่งสวยไม้แดง จนกระทั่งกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าเมื่อปีพุทธศักราช 2310 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้เสด็จยกทัพผ่านมาทางจังหวัดชลบุรีในปัจจุบัน ก่อนที่จะเข้าตีเมืองจันทบุรี และยกทัพกลับไปกู้กรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จ ในต่อมาสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ยังไม่มีการจัดตั้งจังหวัดชลบุรีขึ้นเป็นทางการ บริเวณจังหวัดชลบุรีประกอบไปด้วยเมืองใหญ่ 3 เมืองคือ เมืองบางปลาสร้อย เมืองพนัสนิคม และเมืองบางละมุง ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงปฏิรูปการปกครองราชอาณาจักร โดยการจัดตั้งมณฑลเทศาภิบาล ให้อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของกระทรวงมหาดไทย งานเดียวกันจึงรวมเมืองพนัสนิคมและเมืองบางละมุงขึ้นตรงต่อเมืองชลบุรี อยู่ในสังกัดมณฑลปราจีนบุรี ดังมีบันทึกว่า หัวเมืองทางรำปากน้ำบางปะกง คือเมืองปราจีนบุรี 1 เมืองนครนายก 1 เมืองพนมสารคาม 1 และเมืองฉะเชิงเทรา 1 รวม 4 หัวเมือง เป็นเมืองมณฑลหนึ่ง เรียกว่ามณฑลปราจีน ตั้งที่ว่าการมณฑลณเมืองปราจีน ต่อเมื่อโอนหัวเมืองให้กรมท่ามาขึ้นกับกระทรวงมหาดไทย จึงย้ายที่ทำการมณฑลลงมาตั้งที่เมืองฉะเชิงเทราเพราะขยายอาณาเขตมณฑลต่อลงไปชายทะเล รวมเมืองพนัสนิคม เมืองชลบุรี และเมืองบางละมุง เพิ่มให้อีก 3 รวมเป็น 7 เมืองด้วยกัน แต่คงเรียกชื่อว่ามณฑลปราจีนอยู่ตามเดิม ต่อมาในสมัยหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปีพุทธศักราช 2475 มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองครั้งใหญ่ โดยพระราชบัญญัติระเบียบราชการบริหารแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช 2476 ระบบมณฑลเทศาภิบาลถูกยกเลิกทำให้จังหวัดกลายเป็นหน่วยปกครองส่วนภูมิภาคระดับสูงสุด อันหนึ่งเมืองพนัสนิคมยุบเป็นอำเภอพนัสนิคมก่อนที่จะแยกออกเป็นอำเภอพานทอง อำเภอบ่อทอง อำเภอหนองใหญ่ อำเภอเกาะจันทร์ และตำบลของอำเภอบ้านบึง เมืองบางละมุงยุบเป็นอำเภอบางละมุง ก่อนที่จะแยกออกเป็นอำเภอศรีราชา อำเภอสัตหีบ และเมืองชลบุรีเป็นเมืองศูนย์กลางจังหวัด ได้แยกออกเป็นอำเภอบ้านบึง ที่ตั้งและอาณาเขต จังหวัดชลบุรีตั้งอยู่ภาคตะวันออกของประเทศไทย หรือชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกของอ่าวไทย อยู่ระหว่างเส้นรุ้งที่ 12 องศา 30 ลิบดาถึง 13 องศา 43 ลิบดาเหนือ และเส้นแวงที่ 100 องศา 45 ลิบดาถึง 101 องศา 45 ลิบดาตะวันออก และมีอาณาเขตจดจังหวัดข้างเคียงเรียงตามเข็มนาฬิกาดังนี้ ทิศเหนือ ติดกับจังหวัดฉะเชิงเทราทิศใต้ติดกับจังหวัดระยอง ทิศตะวันออกติดกับจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดระยอง ทิศตะวันตกติดกับอ่าวไทย จังหวัดชลบุรีมีภูเขาทอดอยู่เกือบกลางของจังหวัดเป็นแนวยาวจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสลับเนินเขา และที่ราบชายฝั่งทะเล ตอนเหนือเป็นที่ราบเหมาะแก่การกสิกรรม ทิศตะวันออกและทิศใต้เดิมเป็นป่าเขาพื้นที่ลุ่มดอน แต่ปัจจุบันเปลี่ยน สภาพจากป่าไม้เป็นที่โล่งเตียน ใช้เพาะปลูก พืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ มันสำปะหลัง อ้อย ข้าว สับปะรด ยางพารา และมะม่วงหิมพานต์ ซึ่งจะพบแหล่งเพาะปลูกเกือบทุกอำเภอ มีชายฝั่งทะเลและหาดสวยงามเหมาะแก่การท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจหลายแห่ง เช่น ชายหาดบางแสน พัทยา เป็นต้น ลักษณะดินส่วนใหญ่เป็นดินปนทราย ยกเว้นบางส่วนของอำเภอพนัสนิคม และส่วนใหญ่ของอำเภอพานทอง จะเป็นดินเหนียวและดินตะกอน แหล่งน้ำธรรมชาติมีน้อย จึงมีปัญหาขาดแคลนแหล่งน้ำ ประกอบกับการบุกรุกแผ้วถางป่าสงวนแห่งชาติทำให้พื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เกิดปัญหาดินเสื่อมโทรมจากการทำไร่มันสำปะหลังและไร่อ้อย ฤดูร้อน เดือนมีนาถึงเดือนพฤษภาอากาศค่อนข้างอบอ้าว แต่ไม่ถึงกับร้อนจัด ฤดูฝนเดือนมิถุนาถึงเดือนตุลา มีฝนตกกระจายทั่วไป โดยมักตกหนักในเขตป่าและภูเขา ฤดูหนาวเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ อากาศไม่หนาวจัด ทว่าเย็นสบาย ท้องฟ้าสดใส ปลอดโปร่ง และมีแดดตลอดวัน นับเป็นช่วงเวลาซึ่งชายหาดจะคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยว ส่วนภาคเกษตรในฤดูนี้เป็นเวลาที่ค่อนข้างแล้ง เพราะฝนทิ้งช่วงหลายเดือน จังหวัดชลบุรีแบ่งการปกครองส่วนภูมิภาคออกเป็น 11 อำเภอ 92 ตำบล 687 หมู่บ้าน โดยอำเภอทั้ง 11 อำเภอมีดังนี้ 1. อำเภอเมืองชลบุรี 2. อำเภอบ้านบึง 3. อำเภอพานทอง 4. อำเภอเกาะสีชัง 5. อำเภอพนัสนิคม 6. อำเภอสัตหีบ 7. อำเภอหนองใหญ่ 8. อำเภอศรีราชา 9. อำเภอบ่อทอง 10. อำเภอเกาะจันทร์ และ 11. เขตปกครองพิเศษเมืองพัทยา